สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำ adverra VoiceAI ระบบแปลงข้อความเป็นเสียงที่สามารถพูดได้เหมือนมนุษย์จริง ๆ และใส่อารมณ์เสียง หัวเราะได้อย่างหลากหลายเลยค่ะ มีให้เลือกเสียงกว่า 100 บวกเสียง เด็ก หนุ่มสาว ผู้ใหญ่ ชายหญิง ตัวละคร มีหมด และยังสามารถโคลนเสียงได้ เปลี่ยนเสียงได้ ใช้ไฟล์ต้นฉบับแค่ 10 วินาทีเท่านั้น ต่อไปนี้คุณจะได้ฟังตัวอย่างเสียงจาก AI แต่ละแบบ และในแต่ละช่วงจะมีบอกไว้ชัดเจนว่าพูดแบบไหนนะคะ พูดด้วยน้ำเสียงเศร้า ละเมียด เริ่มจากเสียงพูดแบบเศร้านะคะ และจะมีเสียงถอนหายใจ <sighs> ทำไมคุณถึงไม่รักฉันคะ ทำแบบนี้กับฉันทำไม พูดด้วยน้ำเสียงสดใส ดีใจ บวกหัวเราะเบาๆ ต่อไปเป็นเสียงพูดแบบอารมณ์ดีค่ะ พร้อมหัวเราะเล็กน้อย <laughs> ดีใจสุดๆ ไปเลยค่ะ ถัดไปหัวเราะแบบดังๆ เลยค่ะ <laughs> โอ๊ย ขำจริงๆ พูดงัวเงียเหมือนคนง่วงและหาวจริง <laughs> มาลองฟังเสียงเวลาง่วงกันบ้างนะคะ หาว <laughs> ถัดไปเราจะพาไปรู้จักเสียงพูดในสำเนียงต่างๆ ของไทยกันค่ะ พูดด้วยสำเนียงอีสานนุ่มๆ สวัสดีเด้อ นี่คือเสียง AI ที่เว้าอีสานได้คือมนุษย์เลยเด้อ พูดด้วยสำเนียงเหนือละมุน สวัสดีเจ้า เปิ้นบ่ใช่คนนะเจ้า แต่เป็นเสียงจาก AI ที่พูดได้จ๊าดนะเหมือนคนเหนือจริงๆ เจ้า กลับมาเป็นเสียงผู้หญิงกลางมั่นใจ ทั้งหมดที่คุณได้ยินในวันนี้ คือเสียงจาก AI ล้วนๆ ไม่มีมนุษย์พูดแม้แต่ประโยคเดียวค่ะ พูดชัดมั่นใจปิดท้าย adverra VoiceAI พร้อมให้คุณสร้างเสียงที่ตรงใจ ไม่ว่าจะอารมณ์ไหนหรือสำเนียงอะไร เพียงพิมพ์ข้อความแล้วปล่อยให้เสียงพูดแทนคุณค่ะ